นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไป วัดสนามเหนือนะครับวัดสนามเหนือ เพื่อไปต่อเรือไปเกาะเกร็ด อันนี้เราวิ่งตาม GPS ระยะทางอยู่ที่ 28 กิโลเมตรนะครับเราจะวิ่งเส้นลาดพร้าวตอนนี้ผมอยู่รามคำแหงนะ ผมจะไปออกซอยมหาดไทยนะครับ ซอย ABT แล้วก็ไปออกลาดพร้าวนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ถนนรัชดาไป เดี๋ยวอีกประมาณ4 กิโลกว่าผมก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราตื่นเช้ามาใส่บาตรกันแล้วก็ออกเดินทางนะครับ จะไปวัดอะไรวะ วัดอะไรเหนือเหนือนะจำ
สนามเหนือ
วัดสนามเหนือ
ก็ไปขึ้นเรือไป
จะไปขึ้นเรือนะครับ ระหว่างนี้
มอไซค์จอดแถวนี้ได้ไหม
หาอะไรกินก่อน ตอนแรกนะครับก็ตั้งใจจะกินแค่ข้าวเหนียวกับ ไก่ แต่ เจอร้านข้าวต้มพอดีใช่ไหมโจ๊กนะฮะกินอะไรครับ
โจ๊กไข่
ไหนดูซิ มาให้ดูซิมาให้ใกล้นี่ซิ นี่แล้วไข่
โจ๊กไข่ใส่หมูใส่เครื่องใน
โอเค ใส่ข้างใน
แล้วก็หมู5 บาท
ตรงนี้5 บาท ไป
ใหญ่
เดี๋ยวเรากินกันก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวออกเดินทางต่อ นี่นะครับเราก็มาเข้าปากซอยเราจะไปข้ามเรือแล้วนะ ครับมาจอดรถในวัดนะครับ เสียตังค์ป่ะไม่รู้เขาบอกว่าจอดข้างใน โอ้โหมีศาลารองรับกันแดดกันฝน
ดีที่จอดมอเตอร์ไซค์ใหญ่โต
โอเคครับถึงแล้วไปเดี๋ยวจอดรถก่อนเก็บของก่อนนะครับเดี๋ยวจะไป ขึ้นเรือกัน เท่าไหร่ครับ10 บาทนะครับค่าจอดรถ อันนี้ผมก็อ้อมมา อีกทางนะครับ ไปเข้าโบสถ์มาแล้วก็ออกตรงหน้าโบสถ์ แล้วก็เดินมาหาที่ ท่าเรือนะครับ เป็นแบบเก้าอี้นั่งนะฮะ เก้าอี้ธรรมดา ทั่วไป เขาจำกัดคนเหรอ
ใช่ เท่าที่มันย้ายได้
เดี๋ยว ไปเจอกันอีกฝั่งเลยนะครับ ก็มาถึงอีกฝั่งแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามกัน เราจะไป จ่ายต่างค่า เรือโดยสาร ด้านหน้านะครับ
นี่ออกของนี้ได้เลยนะ
5 บาทครับข้ามฟาก
ไม่ใช่2 บาท
เออว่ะ2 บาท นี่ก็จะเป็นค่าโดยสาร ครับ ตรวจสอบอุณหภูมิก่อนเข้ามาด้วยนะครับ ดีมากเลย วัดไผ่ล้อมนะครับด้านซ้ายมือเรา300 เมตร มาครับไปดูกัน ถัดมานะครับเราก็จะมากันที่ บริเวณ เจดีย์เอียงนะครับ เพราะบริเวณนี้นะครับมีต้นไม้ เยอะมาก แล้วก็ต้นใหญ่ อีกอย่างหนึ่งคือร่มรื่นครับ ก็จะมาดูบริเวณห้องน้ำนะครับห้องน้ำ อยู่ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ห้องน้ำ นี่คือฝั่งห้องน้ำผู้หญิงนะครับ สะอาดมากนะครับ สะอาดมากเลย กลิ่นหอมด้วยนะครับ ไปครับ ไปที่ต่อไปกันต่อ นี่นะครับผมตรงนี้นะ เราก็จะไปเก็บ วัด เก็บพระอุโบสถนะครับ มี พระอุโบสถนะครับ แล้วก็ พระมหารามันเจดีย์นะครับพระเจดีย์มุเตา
จะเก็บไหวไหมเนี่ย
หรือเจดีย์เอียงนะครับอันนี้ก็เราผมเก็บมาแล้ว แล้วก็ศาลารับเสด็จอันนี้ ถัดมาพระวิหารพระพุทธไสยญาตินะครับ แล้วก็พระนนทมุนีเป็นต้นนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ
ห้องน้ำฉันไปเก็บมาแล้ว
อันดับ25ห้องน้ำเก็บมาแล้วนะครับ แล้วก็อนุสรณ์สาวรีย์รัชกาลที่5คืออยู่ข้างหลังผมนะครับอันนี้ผมจะไม่เข้า เดี๋ยวเวลาหมดครับ เพราะว่า ฟ้ามันมืดๆกลัวฝนตกต้องรีบเก็บ อ่ะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มา พระมหารามันเจดีย์นะครับ คืออันนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเข้าไปพระวิหาร พระพุทธไสยญาตินะครับ หรือศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับในนี้ ไปชมกันเลยครับ เงียบจัง ด้านหน้าตรงไหนเอ่ย นี่นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นด้านหน้านะครับ เป็นหินอ่อนนะครับ อันนี้คือหินอ่อนนะ หินอ่อน หินอ่อน
ที่นี่มีอะไร แปลกๆเลย ก็โบสถ์นู้นก็ เห็นเทวดาที่ถือพัดสององค์ไหม
ในบท
ในโบสถ์เทวดาถือพัด ข้างๆอ่ะแล้ว เดี๋ยวถ้าว่างออกลงมาดู ข้างหลังนะ
ครับ
จะมีตะปูควงตอก ไว้ที่ตรงน่องอ่ะ
อ่าฮะ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
น่อง เขาสะกดหลวงปู่เขาสะกดไว้ หลวงปู่องค์ที่แล้ว เจ้าวาดองค์ที่แล้ว เพราะว่าท่านออกมาเดิน <laughs> ชาวบ้านก็กลัว
อ๋อ
เดออยากออกมาดูว่าคนเป็นยังไงบ้างแต่คนเหรอ
ไม่รู้กันอ่ะรู้ที่นี่เห็น
อยู่ในโบสถ์นี้ใช่ไหมครับผม
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวไปเข้าไป
นั่น ก็ลอง
เราพอเราไม่ได้รู้ประวัติเราก็เลยไม่ได้สังเกตอะไรมากค่ะ
มัน เขาไม่ได้ทำประวัติมันเป็นเกต
ใช
ครับ
เป็น่เกตบางทีในหนังสือมีหนังสือขายหน้าเนี้ย
ครับ
หน้ากระจกนะ เล่มละร้อยหนังสือแนะนำท่องเที่ยวเกาะของเกาะเกร็ดนะ
ครับ
หนังสือเกาะเกร็ด แต่ถ้าเราทำผลงานวิจัยต้องไปขยายไป
อ่าครับอืม
ก็จะมีเด็กนักศึกษามาทำบ่อย
แต่ประ
พระก็เลยนั่งรออยู่เนี่ย
ฮะ
รอนักเรียนนักศึกษา
แต่ประวัติ ที่สะกดไว้ไม่มีระบุใช่ไหมครับ
ไม่มีพวกนี้เป็นเกต
โอเคครับ ครับผม
มันแล้ว
เป็นเรื่องเล่าเป็น
ใช่ เราสงสัยเราก็ถามเนี่ยพระคนรู้นะ
ครับ
พอดี ท่านออกมาเดิน <laughs> เดินในโบสถ์เลยชาวบ้านเองก็กลัวเลย
ครับอ๋อฝั่งนี้
ใช่
อ๋อเหมือนเห็นอยู่
ไว้ยังเดี๋ยวชุบมาให้
เอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
นะเจริญพร
เดี๋ยวค่ะ
อ๋อนี่
ปุ๋ยเห็นแล้วที่แต่ปุ๋ยอะนึกว่าพระเหมือนกับหน้าโบสถ์
ไม่รู้ประวัติไง
ไม่เหมือน
เราไม่รู้ประวัติ
อันนี้ถ้าเกิด ไม่เจอ ไม่เจอพระอาจารย์คงไม่รู้เลยนะเนี่ยครับ นี่ไง
ตรงนี้จะ เขาแปลว่าประวัติคืออะไรคะ
ต้องไปกู้ไงจะกู้
ใช่
มาจมตรงเจดีย์ใช่ไหมครับ
ก็เอาถุงลมแล้วก็เขาจะมีเครื่องเป่า
ครับ
จากบนบกอ่ะ มาพยุงให้มันลอยขึ้น
อ่าฮะ
เขากู้ขึ้น พอ
เจอถ้ำไหมครับ
ลงไปเจอถ้ำอยู่ใต้เจดีย์
มีใช่ไหมครับมีจริง เจดีย์
จระเข้นอนอยู่
คือเห็นด้วยใช่ไหมครับ
เขาเห็นตัวคนดำเขาเห็น เราขึ้นมาบอกเจ้าวาดเอาเลยเราก็พาไปลง
<chuckles> พระ
เนนมาบวชไป เนนจากกรุงเทพเนี่ย
สมัยก่อนใช่ไหมคะ
ปัจจุบันนะ
เพิ่งสึกไปเนี่ยเพิ่งสึกไปตอนเรียนเปิด
ครับ
กระโดดเล่นกันทุกวันเลยอ่ะ
ตรงหน้าตรงนั้น <chuckles>
ตรงโป๊ะอ่ะตรงโป๊ะ
ลึกไหมครับตรงนั้นลึกนะ
ลึกแต่กันเล่นกันได้
ก็พอ
เนนซนเนาะ
อะไรอ่ะ ส่วนที่
<chuckles>
ประมาณ2 คนต่อ
โอ้ครับ
ก็
เออก็ประมาณสี่
โอ้เนนโซนอ้วนอ้วนแต่ยังเด็กอยู่
ชอบเล่นน้ำ
เขาเล่นน้ำ
แล้วไม่ เนมคงไม่รู้ประวัติของจระเข้
<chuckles>
ไม่กลัวมันก็ว่ายเองมันแหละ
ก็ยังไม่เห็นไง
เรา
<chuckles>
จะรู้ว่ามีจริงว่าเพราะ เหวาแปลว่าพี่ชายเหวาภาษามอญเอาเหวา
ครับ
เอาเบาแปลว่าพี่ชายไหมภาษา
พี่ชายใช่บัวก็พี่ผู้หญิง
อืม
แล้วก็ มีเหวาโก้เขาคนอยู่ข้างบ้านเนี้ยข้างวัดเนี้ย เขามาช่วยตัดแต่งต้นไม้ให้วัดไง แต่พายเรือกลับมาตอนเย็นเรือบด เรือแกรั่วก็มือซ้ายกวากมือขวาพาย
ครับ
แล้วก็มี เขานี่ก็ขอนไม้มันลอยอยู่ข้างหน้า
<chuckles> แถวๆไม่ใช่
ก็เอามือขวาเกาะพยุงเรือ
เอามือ
แล้วก็
รถมาครับ
มือซ้ายวักน้ำ พอสักพักหนึ่งไอ้ขอนไม้ที่แกเกาะค่อยๆแซงเรือไปค่อยๆจมค่อยๆจม
<chuckles>
แกก็ดูจริงเคยดูหนังไม่นาคว่าตอนวิ่ง
ก็มี มันไม่ใช่ อย่างเงี้ย
หนีอ่ะ
พายใหญ่เลย
นั่นแหละตอนที่พายเรือหนีอ่ะ
ครับ
แบบนั้นอ่ะ
พายใหญ่เลย
แต่ก็ดีนะที่จระเข้ไม่ทำอะไร
เป็นคล้ายๆจระเข้เจ้า
เขาจะไม่ค่อยยุ่งกับคน
ใช่ใช่
เขาก็จะมาให้เห็น
อืม
ก็
บ้าง
มันค่อยๆค่อยๆแซงเรือแล้วดำลงแกก็มองดูจริงว่าจระเข้เลยก็ รีบพายเลย
พาย
แล้วปัจจุบันนี้น่าจะตัวใหญ่ขึ้นนะ
ก็แสดงว่ามีเรื่องเล่า
มัน ตัว เคยไปที่สมุทรปราการไหม อย่างนั้นแหละ
ความจระเข้นะ
อ๋อที่เป็นฟาร์มจระเข้
อย่างเงี้ยไม่ใช่ตัวที่ตามนะตัวตามใหญ่
ตัวใหญ่เลยนะ
ตัวใหญ่แต่ ถ้าจระเข้ด่างเคยชัยอ่ะ ด่างเคยชัยเมื่อก่อน
เออไอ้หนังไทยชายช่วยตัวใหญ่มาก
อันนั้นใหญ่มากครับ
ตัวนั้นใหญ่กินคนอ่ะ ครับคน ก็ช่วงนั้นไม่มีใครอาบน้ำเลยพระก็ไม่ลง
อ๋อเมื่อก่อนจะใช้
<chuckles>
อยู่ริมน้ำกันส่วนมากจะอยู่ริมน้ำ
ที่นี่ ครับ
ก็จะใช้น้ำ
ใช่ก็ตักอาบกัน
อืม
ตอนนี้ดังกระชัยออกหนังสือพิมพ์
เออด่างเคยใช้
แล้วพวกทหารตำรวจก็ล่า มันอยู่ในคลองหลบอยู่ในคลองพวกนี้จะชอบที่เงียบ ไม่มีคลื่นแรงๆไม่มี ถ้าเรือดังๆเงี้ยไม่ออกมา มันจะดัง
ไม่กล้าด้วย
เขายังไงไม่รู้ต้องถามเขานะ
<chuckles>
แต่สรุปแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ใต้เจดีย์
น่าจะ ก็ไม่เคยเห็น
ใช่สันนิษฐานเอานะ
ครับ
เพราะว่า อันนี้หลายเดือนแล้ว พระก็สวดมนต์อยู่ ในโบสถ์
ครับ
ก็พระก็ได้ยินเสียงปริมาร้องอยู่ใต้โบสถ์
หมาดอ๋อฮะ
ปลาลิ้นหมา
น่าปริมา น่าจะ มีโพรงอยู่ใต้นั้น
ครับอืม
ก็จะสันนิษฐานว่าจระเข้มันขุดโพรงมา
อ๋อขุดโพรง
ขุดโพรงมา
โพรงเข้าไปใช่แต่พระไม่ได้ลงมาดูนะ
มาใต้โบสถ์ <chuckles> พระลงไม่ได้
มันลึกมัน
ต้องใช้
สันนิษฐานกันใช่
ต้องใช้เรือดำน้ำแบบไอ้บังคับอะอันเล็กอะอันเล็ก
จะไปดูทำไมเพื่อ <chuckles>
ไม่รู้ไง
<chuckles>
<laughs> ก็สนใจ
แต่ก็ดีนะจะ
ได้รู้ครับ
เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำอันเล็กอะครับ
มันจะลงทุนไปใช่ไหม
เป็น เรือดำน้ำอันเล็กอะที่มันแบบ
ใช่
ใช้บังคับใต้น้ำอะ
เขาต้องไปยืมสหรัฐนะ
<laughs>
<chuckles>
เออโอ้โหขุดโพรงมาใต้โบสถ์ด้วยเหรอครับ
ก็ถ้า มันเป็นเสียงปริมาร้องพระก็ได้ยินไง
เป็นความ เป็นความเชื่อเป็นก็ไม่มีใคร
อ่า
พระ
พิสูจน์ได้ว่ามีอยู่จริงหรือ
ใช่
ไม่มีใครกล้าลงมาหรอก
ไม่มีเราใช่
แต่ถ้าเกิดดังถึงในโบสถ์ได้ก็แสดงว่ามาถึงแล้วแหละ <laughs> ขุดมาแล้วไง
ใช่น่าจะมีโพรงอยู่ก็มีอยู่ทางเดียวที่
ต้องรู้ใช่
ขุดได้
ก็จากแม่น้ำ
ปลาลิ้นหมาตัวแบนๆนะ
อืม
เคยเห็นไหม
ครับ
ก็กินอร่อยนะ
<laughs>
แม่ทอดให้ดูประจำ แม่ก็จะทำ ผัดกระเทียมพริกไทย แล้วเวลากินก็ใส่น้ำปลาหน่อย
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีขายแล้วค่ะ
มันไม่มีให้กินแล้ว
ใช่
มันหมดไปทีละอย่างละอย่าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดินได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเน้นเดินเป็นหลัก
ได้ความได้
เก็บบรรยากาศ
นิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ใช่
เหมือนปฏิบัติ
อันนี้ก็เป็นป่าเลยนะครับดีมากเลยฮะ
ที่จริงเป็นร่องสวน
อันนี้เป็นสวน
ลองสวน
นะเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรแล้วสวนจาน
นี่สวนเพื่อน
โอเคครับ
ดูนี่ไว้เนี่ย
<laughs> ไม่น่าจะหลงไปไกลอะค่ะ <chuckles>
มันใช่ว่า
หลงไปก็วนเข้าเดิม
ก็จะตกถนนเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ
<laughs>
เราก็จะพาทัวร์นะครับเดินตามป้ายอย่างเดียว เนี่ยวัดฉิมพลีบุ๋ย
เออ
วัดฉิมพลีนะครับ กลุ่มหัตถกรรม
ศูนย์โอท็อปรอบเกาะเกร็ดเนี่ยเดินไปรอบเกาะเกร็ดแล้ว
ไป ไปเลี้ยวซ้าย นี่นะครับ
ร้านชิวๆนะครับยังไม่เปิด ชื่อว่ายกเย็นครึ่งบกร้าน ตกใจจักรยานนี้นี่ก็ร้านบ้านนายยิ้มนะครับอาหารโฮมสเตย์ เน้นเส้นทางการเดินเป็นหลัก
นี่นะครับหลังจากเดินมา สักระยะหนึ่งละ ก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบเรียบง่ายนะครับ ยังคง รักษาความเป็นดั้งเดิมไว้ เยอะมาก เหมาะแก่การแบบมา พักผ่อนนะครับเดิน สำรวจวิถีชาวบ้านนะครับ ผมว่าดีเลย
ผมมากันเช้ามาก ร้านส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเปิดเลยนะครับ
หลังจากเดินมา สักพักแล้ว มาถึงวัดแล้ว ไกลเอาเรื่องครับ เน้นเดินนะครับไม่เน้นจักรยาน วัดฉิมพลีนะครับ มีบทเดียวนั้นเหมือนเป็น อะไรค่อยไปดูฮะ ไปครับเข้ากัน ถอดรองเท้าก่อนนะครับ ฝนน่าเพิ่งตกไป ลืมถอดหมวก นี่นะครับ น่าจะเป็น โบราณสถานวัดป่าเลไลนะครับ วงเล็บล้าง ขออนุญาตนะครับ ล็อกประตูเข้าไม่ได้ นี่นะครับล็อกประตู ต้องออกแล้วครับกลับดีกว่า
สารากุล
วัดอะไรนะ
สารากุล
วัดสารกุล นะครับ ไปเจอกัน ในวัดเลยแล้วกัน เข้าวัด สารกุลนะครับ นี่คือทางเข้า ไปกันเลยครับ เหนื่อยครับ จะออกจากวัดมาแล้วนะครับที่มีหนุมานนะครับก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะฮะ เส้นทางบรรยากาศการเดินก็จะประมาณนี้ครับร่มรื่น มีมอไซค์ชาวบ้านมอไซค์ขนของ ไปส่งร้านค้านะครับวิ่งผ่าน นานๆครั้งนะ ซ้ายขวาจะเป็นแบบ สวนเนาะใช่ไหม
ใช่
ร่องสวน ร่มรื่นครับ อากาศร้อนแบบธรรมชาตินะไม่ใช่ร้อนแบบมีมลพิษ สูดออกซิเจนได้เต็มปอด นะครับ เราก็มาถึงวัดเสาธงทองแล้วนะ ไปครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปอีกโบสถ์หลังนึงนะครับ จุดนี้คนก็จะมาเยอะ ที่สุดแล้ว นี่ครับก็จะพาเข้ามาชมโบสถ์หลังเล็กนะครับ หลวงพ่อทันใจนะครับ ซึ่งคนเข้ามาน้อยมากโบสถ์หลังเล็ก
ว่า
วัดไผ่ล้อมไปข้างในกันเลย
ต้องมีความสุข ท่านได้แล้วก็หาเป็นสุขสมใจไม่ กลับโยนเอาความสุขไปไว้กับสิ่งอื่นอีก แล้วก็พยายามไขว่คว้าเข้ามาเป็นอันว่า คนเราวิ่งตามความสุขได้ตลอดเวลา แต่เวลาในทางกับชีวิต เพราะฉะนั้นความ
นี่นะครับหลังจาก ไปเดินสำรวจรอบๆเกาะมาแล้วนะฮะ ก็มาเดินดูย้อนหลัง ที่พระอาจารย์ได้คุยกันไว้ตอนข้างต้นนะครับ ว่า มีท่านเทวดานะครับที่ ถูกสะกดไว้นะครับ เพราะว่าออกมาเดินตอนคืนให้ชาวบ้านเห็นนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อได้สะกดไว้ เดี๋ยวไปชมกันด้านในเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นตะปูนะครับ จะสะกดท่านไว้ ไม่ให้ นะครับมีองค์เดียวนะครับมีองค์เดียว องค์นี้ไม่มีนะครับ ไม่มีตะปูนะครับ
วัดปรมัยยิกาวาสวรวิหารนะครับ
เทวดาสององค์นะครับ เป็นไงบ้าง
ก็อยากฝากสำหรับคนที่ อยากตื่นลองตื่นเช้ามาดู จะได้แบบว่าเจออะไรแบบใหม่ๆบ้างรถก็โล่งสังคมก็จะเป็นอีกแบบนึง
คนน้อยด้วย
คนน้อยมาแบบไปวัดก็ไหว้คือไหว้สะดวกอ่ะเออ ก็โอเคก็ไม่มีอะไรฝากแหละแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อ้าวแล้วไม่ bye bye เหรอ
บ๊ายบาย
จบแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวปิดให้ตึม